วันนี้เราอยู่กันที่วัดอินทรวิหาร บางขุนพรหมกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่สร้างตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย ราวปีพ.ศ. 2295 แต่เดิมชาวบ้านเรียกว่าวัดไร่พริก เพราะว่าตั้งอยู่ใกล้สวนพริกนะครับ หลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนชื่ออีกหลายครั้ง เปลี่ยนเป็นวัดบางขุนพรหมวัดอิน หรือ วัดอินทาราม และชื่อสุดท้ายที่ใช้กันก็คือวัดอินทรวิหาร ชื่ออย่างเป็นทางการคือวัดอินทรวิหาร พระอารามหลวงนะครับ วันนี้นะครับเรามาจอดรถกันที่บริเวณข้างองค์มหาเทพท้าวมหาพรหมนะครับ ซึ่งเป็นประติมากรรมรอยตัว ดูสง่าสวยงามนะครับ องค์ท่านยืนอยู่บนก้อนเมฆเหนือลูกโลก ผู้สร้างน่าจะสื่อถึงการที่ท่านเป็นผู้สร้างโลกและก็กำหนดชะตาชีวิตของผู้คน รอบๆองค์ท้าวมหาพรหมนะครับ ก็จะมีองค์จตุโลกบาลทั้ง4อยู่รายรอบทั้ง4ทิศ ท้าววิรูปักษ์นะครับ ปกป้องทิศตะวันตก ท้าววิรุฬหก ปกป้องทิศใต้ ท้าวทัตตรัตปกป้องทิศตะวันออก ท้าวเวสสุวรรณปกป้องทิศเหนือ ตามความเชื่อนะครับ ท้าวทั้ง4เนี่ยเป็นหัวหน้าเทวดาที่คอยปกป้องคุ้มครองโลกตามทิศที่ท่านประจำอยู่ ไฮไลท์สำคัญของวัดนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือบ่อน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ขององค์สมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเป็นบ่อน้ำบ่อดินธรรมดา แต่ว่าภายหลังได้มีการสร้างอาคารครอบไว้ เมื่อเราเข้ามาข้างในนะครับ จะได้ยินเสียงสวดพระคาถาชินบัญชร จะเห็นผู้คนที่มีจิตศรัทธานะครับ มานั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนา ภายในบ่อที่เราเห็นนะครับ ก็จะเป็นแผ่นพระคาถา 121 พระคาถา ซึ่งขุดพบใต้บ่อนะครับ แผ่นยันนี้เขาเชื่อว่าเป็นแผ่นยันที่สมเด็จพุทธาจารย์โตท่านเขียนด้วยลายมือของท่านเอง ตามธรรมเนียมของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะไปปิดทองไปกราบขอพร องค์พระประธานในโบสถ์กันนะครับ ด้านหน้าของโบสถ์ก็จะมีรูปจำลองขององค์สมเด็จพุทธาจารย์โตให้เราได้ปิดทอง เดี๋ยวเราจะปิดทองกันตรงนี้ก่อน ตัวโบสถ์ด้านนอกนะครับ จะเป็นหินอ่อนสีขาวสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปที่ด้านในโบสถ์กันครับ เมื่อเราก้าวเท้าเข้ามาภายในโบสถ์นะครับ ไม่ว่าโบสถ์ของวัดใดๆก็ตาม ไม่ว่าโบสถ์นั้นจะมีขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่นะครับ สิ่งที่สัมผัสได้ก็คือความสงบร่มเย็นนะครับ พระประธานของวัดนี้มีนามว่าหลวงพ่อพระอินทร์นะครับ ทุกครั้งที่เรากราบขอพรพระประธานเสร็จนะครับ ก็จะหามุมสงบนั่งมองความงามขององค์พระประธาน มองความงามของจิตรกรรมฝาผนัง ถือเป็นช่วงเวลาที่เราสงบจิตสงบใจ ปลีกวิเวกจากโลกภายนอกได้ชั่วขณะหนึ่ง สิ่งสุดท้ายที่เราจะทำในวันนี้ก็คือการไปกราบขอพรองค์หลวงพ่อโตนะครับ ที่เราเห็นอยู่ไกลๆนั่นนะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมชอบเสมาของวัดนี้มากเลยนะครับ เพราะว่าดูเก่าแล้วก็มีความขลังมากเลย ตอนนี้เรากำลังเดินเพื่อจะไปเปลี่ยนดอกไม้ธูปเทียน เพื่อกราบขอพรองค์หลวงพ่อโตนะครับ ตรงจุดนี้นะครับก็จะมีจุดให้เราปิดทองพระประจำวันเกิดขององค์หลวงพ่อโตก็คือพระปางสมาธินะครับ นั่นก็หมายถึงว่าท่านเกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ สมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ ท่านเป็นผู้ที่เริ่มก่อสร้าง องค์หลวงพ่อโตนะครับ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2410 แต่มาสร้างเสร็จภายหลังจากที่ท่านมรณภาพไปแล้ว องค์หลวงพ่อโตนะครับ ท่านเป็นพระพุทธรูปปางอุ้มบาทมีความสูงถึง 32 เมตรเลยทีเดียว ภายในเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ทั้งนี้นะครับเราก็ยังสามารถที่จะเดินเข้าไปด้านใน ขององค์พระได้ด้วยโดยจะมีบันไดขึ้นด้านข้างที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ การมากราบขอพรนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะมากราบขอพรในเรื่องของการให้ มีชีวิตการงานที่รุ่งเรืองนะครับ รับราชการเป็นใหญ่เป็นโต สุดท้ายนะครับ ขอให้ผลบุญที่ทำในวันนี้นะครับ ส่งไปถึงยังท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามมาถึงช่วงเวลานี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ